สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ เราก็จะมา เช็คดูผลไม้ บ้านเรานั่นเองนี่ อันนี้คือส้มโอเห็นไหม ส้มโอที่เรา แอบมาดูอยู่บ่อยๆอันนี้เป็นส้มโอลูกชุดที่สองของบ้านเราเด้อ ชุดแรกออกลูกหนึ่งชุดนี้ออกสองลูกนั่นเอง ไซส์เป็นเป้งแบบนี้เลยนี่เห็นไหมช่วงเช้าๆแบบนี้ หลังจากที่เราภารกิจของเราคือปล่อยน้องห่าน ออกมา หาเก็บข้าวเปลือกตามท้องนานั่นเองนี่ ด้านในนี้ก็ จะเป็นข่า ที่เราปลูกไว้นั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปด้านใน นั่นเองเด้อ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงซึ่งมีเถาวัลย์ขึ้นเรื่อยเดี๋ยววันไหนถ้าว่างเดี๋ยวเราจะมาจัดการเถาวัลย์ออกเพราะว่า อีกไม่กี่วันก็จะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่ ฤดูของมะม่วงออกดอกนั่นเอง อันนี้ก็เป็นตะลิงปิง บ้านเราเดี๋ยวเราก็จะมา ตัดแต่งน้องสำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนั่นเอง ซึ่งต้นนี้ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมา ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เก็บพวกไอ้นี่ออก เถาวัลย์ที่มันเลื้อยขึ้นไปออกเด้อนี่ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นคอกห่านบ้านเรา ซึ่งมีทั้งเป็ด มีทั้งห่านน้องกำลังฟักไข่อยู่นู่น นั่นอีกคนหนึ่งก็กำลังฟักไข่อยู่นั่นเองเด้อนี่ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นพ่อห่านนี่ ซึ่งเป็นห่านในสมาชิกบ้านเรา ซึ่งเราปล่อยให้น้องออกมาหาเก็บ ข้าวเปลือกนี่ ตาม ท้องไร่ท้องนา แบบนี้เลย หลังจากที่เพื่อน เก็บเกี่ยวเสร็จน้องก็จะมาเก็บข้าวเปลือกกินตาม ท้องนาแบบนี้เลยเด้อ นี่ หลังจากที่เราออกมาจากคอกห่านของเรานั่นเอง น้ำในคลองของเราแห้งมากเลย ปีนี้ก็ไม่รู้น้ำอีกหลายเดือนอยู่กว่าน้ำจะมาเราต้อง ช่วยกันประหยัดน้ำเห็นไหมเพราะว่า มันกว่าน้ำจะมาอีกรอบมันก็ เห็นไหมตอนนี้ก็กำลังจะข้ามอีกหนึ่งฝั่งไป นั่นเองเด้อไปดูต้นฝรั่งของเรานั่นเองนี่ ข้ามมาแล้ว นี่ก็เป็นฝรั่ง สี เห็นไหม ลูกของน้องอยู่นี่ ฝรั่งสีชมพูนั่นเอง ติดลูกแล้ว นี่ ที่เกาะของเราก็จะได้มีฝรั่ง เอาไว้กินละนกบ้านเรานั่นเอง ตรงนี้ก็ติดเหมือนกัน นี่ตัวนี้ก็ ฤดูกาลที่แล้วดกมากนี่โอเค ได้เป่งๆมีฝรั่ง มี ส้มโอ ที่ติดลูกอยู่ตอนนี้นั่นเอง ฝั่งนี้ก็โอเค นี่ เห็นไหม กำลังติดลูกใหม่นั่นเองเด้อนี่เห็นไหมฝรั่งบ้านเราสวยๆเลย นี่หลังจากที่ไปชมฝรั่งมา นี่เราก็ยังมีผักแต้วหรือผักติ้วนั่นเองนี่กำลัง เพิ่ง หมดยอดไปนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งใหม่เพื่อให้น้องได้แทงยอดใหม่นั่นเองเด้อนี่ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นข่า ต้นข่า เกษตรนั่นเอง นี่ เห็นไหม เป็นข่าเกษตรแดง นั่นเองเด้อเห็นไหมนี่ นี่พร้อม ที่จะขุด แล้วก็ ไป จำหน่ายหรือทำอาหารในครัวเรือนบ้านเราได้เลยนี่ น้องก็สมบูรณ์แล้วอันนี้ก็ เราลงไว้หลายเดือนแล้วแหละนี่ตามแนวชายขอบ นี่ฝั่งท้องนานั่นเองเด้อตอนนี้ก็โอเค แต่กออย่างสมบูรณ์เลยนี่กำลังสวยๆเลยใบเป้งๆแบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่เห็นไหมบ้านเราก็มีผักสารพัดเลย ผักแต้วผักติ้วผักเม็กโอเค วันนี้ก็ เข้าสมุด ขายของเหมือนเดิมนั่นเองเด้อ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับฝากดูคลิปดูโฆษณาให้พวกเราเด้อ โอเคไปแล้วไปแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย